สวัสดีค่ะ Cooking with Triple M ค่ะ วันนี้พามาทำเมนูอาหารจานเดียวง่ายๆ เป็นหมูยอผัดผักคะน้านะคะ หมูยอวันนี้เป็นของเวียดนามค่ะ ออกเสียงว่าจาหลัวนะคะ ก็เหมือนบ้านเราเลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีพริก มีกระเทียม แล้วก็ใส่ผักคะน้านะคะ ขั้นตอนแรกเราก็นำพริกและกระเทียมไปใส่ครกนะคะ แล้วก็โขลกให้ละเอียดนะคะ จะละเอียดมากหรือน้อยตามแต่ความชอบของเราเลยค่ะ ได้แค่นี้ก็พอสำหรับแมวแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปหั่นหมูยอให้เป็นชิ้นตามขนาดที่ชอบนะคะ หมูยอของเวียดนามก็คือเหมือนของไทยนี่แหละค่ะ ที่ซิดนีย์เนี่ยก็จะมีหลากหลายยี่ห้อเลยนะคะ สำหรับยี่ห้อนี้เนี่ยซื้อมาเขาก็จะห่อด้วยใบตองนะคะ ก็มีความหอมของใบตองด้วยค่ะ เรานำกระทะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันลงไปให้ร้อน แล้วก็ใส่พริกกระเทียมที่เราตำไว้แล้ว นำไปผัดให้พริกและกระเทียมหอมเลยค่ะ อาจจะใช้ไฟปานกลางนะคะ ไม่งั้นพริกและกระเทียมอาจจะไหม้ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่หมูยอลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ใช้เวลาผัดไม่นานนะคะ เพราะหมูยอจริงๆก็คือเป็นหมูที่สุกอยู่แล้ว หลังจากนั้นเราก็จะทำการใส่ผักคะน้าลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ซึ่งได้แก่น้ำตาลทรายค่ะ แมวใส่ลงไป 2 ช้อนชาค่ะ เพราะว่าชอบกินค่อนข้างหวานนิดนึง ใส่ซีอิ๊วขาวประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรมประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำล้างครกค่ะ พอจะได้รสชาติความเผ็ดของพริก แล้วก็เป็นการล้างครกไปด้วยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็ชิมรสตามใจชอบเลยนะคะ แค่นี้เองค่ะ เราก็จะได้หมูยอผัดผักคะน้า อาหารจานเดียวรวดเร็วง่ายๆ ตักเสิร์ฟใส่จานนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยไปอีกหนึ่งมื้อค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามา อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูอาหารใหม่ๆที่จะนำเสนอค่ะ ขอบคุณค่ะ